ลูกเพิ่งเกิดมา ห้า วัน หนุ่มแปดริ้วฉีดวัคซีนไขว้เข็มสอง ดับคาโรงพยาบาล ลูกเพิ่งเกิดมา ห้า วัน หนุ่มแปดริ้วฉีดวัคซีนไขว้เข็มสอง ดับคาโรงพยาบาล หลังสลบเป็นเจ้าชายนิทราหนึ่งเดือน แม่จี้หน่วยงานออกมารับผิดชอบ โอดไร้เสาหลักครอบครัว วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ได้มีบรรดาญาติพี่น้องของนายอนุรักษ์กุหลาบศรี อายุ สามสิบห้า ปี ที่เสียชีวิตจากการได้รับวัคซีนไข้ ซึ่งเข็มแรกคือซิโนแวค และฉีดซ้ำเข็มที่สองด้วยแอสตราเซเนกา แล้วเสียชีวิต มาขอรับศพเพื่อนำกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนา นางทองคำกุหลาบศรี ผู้เป็นมารดาเล่าว่า ลูกชายเป็นคนที่มีร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บป่วย มีร่างกายกำยำ สูงใหญ่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร น้ำหนักประมาณ หกสิบ กิโลกรัม และมีครอบครัวแล้ว มีบุตรกับภรรยาสองคน คนโตอายุ สิบเอ็ด ขวบ ส่วนคนเล็กเพิ่งคลอดออกมาได้ ห้า วัน ก่อนที่ลูกจะเสียชีวิต ทั้งที่ลูกคนเล็กยังไม่ได้มีโอกาสได้เห็นหน้าผู้เป็นพ่อ แต่ต้องมาเสียชีวิตลง หลังจากที่ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มที่สองโดยลูกได้ไปฉีดวัคซีนเข็มที่สอง แอสตราเซเนกา จากทางหน่วยบริการของโรงพยาบาลพุทธโสธร เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม หลังได้รับวัคซีนมา เจ็ด วันแรก ลูกมีอาการปวดหัว มึนงง พูดจาวกวนไปมา ยี่สิบหก สิงหาคม และมีอาการเวียนหัวจนถึงขั้นหมดสติ ก่อนถูกนำส่งยังที่โรงพยาบาลพุทธโสธร และต้องนอนแน่นิ่งเป็นเจ้าชายนิทรามาเป็นเวลานานถึงเกือบหนึ่งเดือน และเสียชีวิตลงเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน รวมระยะเวลานอนรักษาตัวอยู่ภายในโรงพยาบาลนานถึง สามสิบ วัน ทางโรงพยาบาลได้ทำการเรียกเก็บค่ารักษาพยาบาล จากทางสำนักงานประกันสังคม เป็นจำนวนเงิน ห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง บาท ยี่สิบห้า สตางค์ แต่ทางโรงพยาบาลกลับไม่ระบุถึงสาเหตุการตายที่แน่ชัด โดยเจ้าหน้าที่ได้ลงสาเหตุการเสียชีวิตในใบมรณบัตรว่าสมองอักเสบจากไวรัส นางทองคำกล่าวต่ออีกว่าอยากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบออกมาให้ข้อมูลที่ถูกต้องและชัดเจนต่อทางญาติ และมีการช่วยเหลือเยียวยาต่อทางครอบครัวบ้าง เนื่องจากเขาเป็นเสาหลักของครอบครัว หากขาดเสาหลักของครอบครัวไป หลานๆอีกสองคนจะอยู่กันอย่างไร ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด